สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าภายในร้านนะครับกับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา1นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับว่ามีรุ่นไหน เข้ามาใหม่นะครับมีรุ่นไหนยังอยู่ นะครับต้องการรถรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวชมคลิปอันนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับผม เริ่มต้นกับ Kubota L 5018นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 530,000 บาทนะครับ 530,000 บาทนี่เลยรถจดทะเบียนปี 61ยางใหม่4เส้นนะครับ คันที่2นะครับ L 5018รถจดทะเบียนปี 62นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนสภาพเดิมๆนะครับนี่เลย โอ้โหสวยๆ 550,000 บาทนะครับยางใหม่4เส้นเหมือนกันนะครับ คันนี้โปรโมชั่นนะครับสำหรับ L50 นะครับที่สาขา1ตลาดท่ามะเขือนะครับ L5018 ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับราคาประหยัดนะครับนี่เลยราคาโปรโมชั่นต้องตัวนี้ครับ50รถจดทะเบียนปี 60 นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมกาดนะครับแล้วก็ผานพรวนนะครับ 485,000 นะครับ นี่รุ่นใหม่เราก็มีครับ L4018 SP นะครับรถจดทะเบียนปี 64 นะครับใบมีดคันบนนะครับพร้อมโรตารี่นะครับ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาท โอ้โหสวยๆสภาพเดิมๆยางดี4เส้นนะครับ ถัดมาราคาประหยัดลงมาหน่อยนะครับเป็น L4018 ใบมีดด้านหน้าใหม่นาซานะครับจากค่ายนาซาด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ36แรงครับคันนี้ก็สภาพเดิมๆเนี่ยนะฮะติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับ ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนยางใหม่4เส้นเลยครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 325,000 บาทนะครับ 325,000 นี่สวยๆนะครับ36ตัว สภาพเดิมๆนะครับปี56นะครับ มาด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็นน้อง B นะครับ B 2440นะครับใบมีดคันบนพร้อมผานพรวนนะครับพร้อมตัดหญ้านะครับ 275,000 บาทนะครับ 275,000 นะครับงานสวนนี่เหมาะมาก น้อง B ใบมีดคันบนพร้อม ตัดหญ้า1เมตรมือ2นะครับ36แรงอีก1คันนะครับคันนี้ ยางใหม่4เส้นนะครับ 315,000 บาทนะครับเก็บงานปรับสภาพนะครับสวยๆยางตระกูล ยี่ห้อ Hammer Stone นะครับ Made in Thailand นะครับดอกยางสวยนะครับ เป็นรถเก็บงานทำสีนะครับลูกค้า ด้านในนะครับเป็นเก่าญี่ปุ่นเนาะ ก็จะมี B อ๋ออันนี้ B นี่ก่อน B 2140นะครับตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ 165,000 บาทนะครับ B 2440นะครับตัวรถพร้อมตัดหญ้านะครับ 255,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่น B อีกตัวหนึ่งเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ B 1502 1500 B 1500เอง3สูบ 4 วินนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ นากาโน่35 แรงนะครับ คันนี้ 35 แรงนะครับ 89,000นะครับ แล้วก็อิสกิ 22 แรงเพลาเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาเดียวเนาะ 49,000 บาทนะครับ ตัวเปล่า ต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นของใหม่นะครับ มือ2นะครับ ติดต่อได้เลยร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับนี่ชุดคีบก็มีเนี่ยริปเปอร์นี่ของใหม่ โรตารี่จากค่ายนาซานะครับโรตารี่จากค่ายฟาร์มเทคนะครับผานพวนจากค่าย CS นะครับแล้วก็นาซา สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นไหนของใหม่มือ2โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์รถแทรคเตอร์มือ2สภาพสวยๆนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ